The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ 513 การบูชายัญ 2 แปลนิยายวันอังคารที่ 2 ตุลาคม 2018 กรีน เร็วเข้า อุโมงค์ข้างหน้า ทำลายแท่นบูชา เสียงของซูแมนดังจากด้านข้าง มีลมเย็นพัดฝุ่นและเศษหินทำให้เห็นฉากข้างหน้า ซูแมนและเมสซิยากำลังต่อสู้กับมนุษย์งูดำที่สูงกว่า 3 เมตร มนุษย์งูล้อมรอบไปด้วยแสงสีม่วง มันดูเหมือนแสง หัวแต่ละหัวกำลังปลดปล่อยแก๊สพิษจากปากของมัน ฉากนี้น่าสะพรึงกลัว มีระยะห่างระหว่างแองเจเล่ ซูแมน และเมสซิยา เขาตรวจสอบสถานการณ์หลังจากได้ยินเสียงของพวกเขา มีโถงกว้างสีดำอยู่ข้างหน้า พื้นที่มันปกคลุมไปด้วยมนุษย์งูนับไม่ถ้วน มนุษย์งูเหล่านั้นทั้งหมดถูกฆ่าด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว นอกจากนี้ยังมีทหารจากพันธมิตรที่กำลังนอนอยู่บนพื้น ดูเหมือนมีการต่อสู้ที่รุนแรงที่นี่ก่อนที่ซูแมนจะมาถึง ตุบตุบมนุษย์งูตัวสุดท้ายพุ่งมาหาแองเจเล่ แต่ก็หยุดโดยเมสซิยา และซูแมน ข้าจะไปทำลายแท่นบูชา แองเจเล่ตะโกน เบกกี้ปกป้องทางเข้าให้ข้า มันจะใช้เวลาสักพักก่อนที่ข้าจะสามารถทำลายแท่นบูชาได้ ทำทุกอย่างที่เจ้าสามารถทำได้ เบกกี้ไม่ได้พูดอะไร เธอเพียงเดินไปด้านข้างและเข้าไปในโถง แองเจเล่กำลังควบคุมร่างกายของเธอ ร่างกายของแองเจเล่หายไปในลูกไฟ และเขา teleport ไปกลางโถง ตุบตุบตุบ มนุษย์งูสูงอีกตัวปรากฏด้านของโถง มันสังเกตเห็นการปรากฏตัวของแองเจเล่และพุ่งมาหาที่แองเจเล่ในขณะที่คำราม อย่างไรก็ตาม เบกกี้ตีหัวของมนุษย์งู และมันก็เปลี่ยนทิศทางของมัน มันโดนกับผนังหลังจากผ่านไปหลายวินาที ที่กลางโถงพื้นปกคลุมไปด้วยลวดลายที่ส่องแสงสีแดง มันไม่ใช่แท่นบูชาปกติ แองเจเล่ยืนอยู่ที่ลวดลายสีแดง และกางแขน มีลูกไฟมากกว่า10ลูกปลดปล่อยออกมาจาก และเปลี่ยนเป็นมนุษย์สิงโต อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนเขาไม่ได้พยายามทำลายแท่นบูชา เขาเพิ่งเริ่มวาดอะไรบางอย่างบนพื้นดิน ซูแมนและเมสยาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อหยุดมนุษย์งู แต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าแองเจเล่ไม่ได้พยายามทำลายแท่นบูชา กรีน เจ้ากำลังทำอะไร ทำลายแท่นบูชา นี่เป็นแท่นบูชาที่พวกเขาต้องการ ทำลายมันเพื่อให้เราสามารถหยุดการอัญเชิญได้ ซูแมนตะโกน แองเจเล่ยังวาดรูนอยู่บนพื้น เหมือนเขาไม่ได้ยิน ซูแมนและเมสซิยาจะทำลายแท่นบูชาถ้าพวกเขาไม่ได้ถูกหยุดโดยมนุษย์งู พวกเขาสังเกตเห็นว่าแองเจเล่พยายามทำอะไรอยู่ ซูแมนตระหนักว่าแองเจเล่กำลังพยายามทำอะไรอย่างอื่นกับแท่นบูชา ตัดฉากนะครับ บนพื้นที่เหนือเมืองโบราณ เสียงของสงครามฟังดูเหมือนเสียงฟ้าร้อง กองทัพสีขาวและกองทัพสีดำกำลังต่อสู้กันบนที่ราบหิมะ พวกเขากำลังโจมตีกันด้วยคาถาพื้นที่ การระเบิดสีน้ำเงินและสีแดงมีอยู่ทั่วท้องฟ้า อสูรที่ดูเหมือนช้างกำลังวิ่งวนอยู่ในหมู่ทหาร ลูกไฟและเศษน้ำแข็งกำลังโจมตีสัตว์อสูรเหล่านั้นอย่างบ้าคลั่ง สัตว์อสูรบางตัวพุ่งไปที่ศัตรูแม้ว่าพวกมันจะได้รับบาดเจ็บสาหัส พ่อมดกำลังพุ่งไปข้างหน้าเหมือนนักรบ ไม่มีใครร่ายคาถาที่แข็งแกร่ง เนื่องจากการร่ายที่ยาว มีเพียงความสามารถพิเศษ และสิ่งประดิษฐ์เวทมนต์ที่ได้ผล เนื่องจากพวกเขาสามารถเปิดใช้งานได้ทันที อานุภาพพลังงานที่มีสีสันต่างๆกำลังลอยอยู่ในอากาศ พวกมันมาจากคลื่นพลังงานที่รุนแรง เลไลกำลังขี่ยูนิคอร์นมีเกราะพร้อมกับมีค้อนสีดำในมือของเขา เขากำลังสวมชุดเกราะสีขาวพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับอัศวิน เสียงที่รุนแรงจากยูนิคอร์นคือสิ่งเดียวที่เขาได้ยิน ช้างกำลังพุ่งมาที่ผู้ขี่ เตรียมพร้อม กัปตันออกคำสั่ง อัศวินทั้งหมดยกค้อนสงครามขึ้น พร้อม แสงสีขาวปรากฏบนค้อน ความหนาแน่นของมันแตกต่างกัน ดูเหมือนระดับพลังของพวกเขาแตกต่างกัน ปล่อย กัปตันตะโกน เลไลคำรามและโยนค้อนสงครามไปที่ช้าง ค้อนสงครามเคลือบด้วยแสงสีขาว มันผสมไปในฝนค้อนสงคราม และบินไปที่ช้าง ตุ้ง พื้นดินสั่นพร้อมกับมีเสียง ช้างข้างหน้าตกลงบนพื้นดิน ร่างกายของมันปกคลุมไปด้วยรูเลือดที่มีขนาดต่างกัน ลงไปอีกตัว เลไลรู้สึกโล่งใจ เขาหันกลับไปและถอนหายใจพร้อมกับทีม ข้าสงสัยว่าซิกมาและกรีนกำลังทำได้ดีในการความวุ่นวายครั้งนี้ เลไลเจ้ากำลังคิดอะไร มีพ่อมดคนหนึ่งส่งคำพูดด้วยอานุภาพพลังงาน อย่าวอกแวก เรากำลังอยู่ในสงคราม ข้ารู้แฮง เลไลสงบลงและตรวจสอบสภาพแวดล้อมอย่างระมัดระวัง พวกเขาต้องทำให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่ถูกซุ่มโจมตี มีทีมที่มีผู้ขี่สวมชุดเกราะสีดำกำลังเคลื่อนที่มาทางพวกเขา ผู้ขี่เหล่านั้นได้รับการฝึกฝนอย่างดี และมีสิ่งมีชีวิตบินกำลังยืนอยู่บนไหล่ของพวกเขา เลไลจำพวกเขาได้ทันที พวกเขาเป็นยามรักษาการของหัตถ์ทาส พวกเขาเป็นเหตุผลที่เลไลเลือกที่จะต่อสู้ในพื้นที่นี้ ระวังทันใดนั้นกัปตันก็ตะโกน กะโหลกของเลไลชา เขาไม่มีเวลาตรวจสอบสถานการณ์ เขาเพียงกระโดดลงออกจากม้า ตุ่ม มีลูกไฟขนาดใหญ่ปรากฏในใจกลางของทีม อัศวินมากกว่า10คนถูกกลืนไปในเปลวไฟ และอัศวินมากมายกำลังครวญคราง อัศวินพยายามตั้งบาเรีย แต่บาเรียถูกทำลายอย่างง่ายดาย พวกเขากำลังกรีดร้องและกลิ้งลงบนพื้นในเปลวไฟ เลไลรีบวิ่งไปที่ฐานของพวกเขา แต่ลูกน้ำแข็งลงมาจากด้านบน ตุ่มลูกน้ำแข็งระเบิดและเศษน้ำแข็งสีน้ำเงินก็กระเด็นไปทุกทิศทุกทางไหลๆนอนลงบนพื้นและหลบเศษน้ำแข็งมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ยังมีชีวิต พวกเขาไม่มีเวลาคิดพวกเขาจะปลอดภัยหลังจากที่พวกเขากลับไปที่ฐาน เมฆครึ้มปกคลุมท้องฟ้าในขณะที่ฟ้าร้องเมฆเปลี่ยนเป็นกระแสวนสองอันที่กำลังโจมตีกันเรือเหาะสีขาวนับไม่ถ้วนกำลังบินเหนือที่ราบและมีเงาของนกสีทองเหนือเรือเหาะ เงาปิดกั้นการโจมตีของสายฟ้าส่วนใหญ่ เรือเหาะขนาดเล็กถูกนำโดยเรือเหาะรูปไข่ขนาดมหึมามีทีมชุดคลุมสีขาวกำลังยืนอยู่บนดาดฟ้าของเรือเหาะขนาดใหญ่และมีกรงนกสีทองอยู่บนราว ในกรงนก นกกำลังมองไปที่สนามรบอย่างเงียบๆหอคอยพ่อมดมืดไม่ได้คิดถึงผลที่ตามมาพ่อมดครึ่งหนึ่งของพวกเขาตายในการต่อสู้และมันจะจบลงที่นี่ นกพูดเสียงเข้ม มีผู้หญิงผมสีดำยาวก้าวมาข้างหน้าและพูด มันไม่ใช่ความผิดของเราเจ้ากำลังคิดเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไปใช่ไหมเจ้าชายมังกรปีศาจ กองทัพทั้งหมดของเมืองกระจกอยู่ที่นี่และทหารปุถุชนยังเข้าร่วมการต่อสู้มีผู้คนนับล้านที่นี่และไม่มีอะไรที่จะย้อนกลับไปได้ มีชายหล่อเหลาที่มีผมคล้ายไฟกำลังลุกไหม้พยักหน้า เราไม่สามารถปล่อยให้หอคอยพ่อมดมืดเข้ารอยแยกมิติและอัญเชิญหลอดความฝันได้ มัน ไม่มีใครสามารถจัดการกับพลังของหลอดพ่อมดโบราณได้ข้าคิดว่าโลกนี้จะพังทลายลง คลื่นพลังงานที่วุ่นวายมากจนไม่มีพ่อมดคนใดสามารถใช้ประโยชน์ได้จากพลังของพวกเขา เราต้องการรวบรวมพลังของทุกคนและชนะทีมต่อสู้เวลล่าทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้แล้วใช่ไหม เจ้าชายมังกรปีศาจถาม แม่มดชราพยักหน้าทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว วิสตากำลังปกป้องผู้อาวุโสวิเวียนของหัตถาสอย่างไรก็ตามข้าไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องปกป้องเธอในช่วงเวลาที่สำคัญเช่นนี้ วิเวียนเป็นผู้อาวุโสของหัตถาสและเธอเป็นแม่มดที่แข็งแกร่ง ข้าสัญญากับกรีนและข้าไม่สามารถบอกเจ้าถึงรายละเอียดได้ข้าเชื่อใจเขาและข้าจะทำให้มันถูกต้องเจ้าชายมังกรปีศาจตอบอย่างสงบ พิธีอัญเชิญเกือบพร้อมแล้วมีทหารหัวกะทิประมาณ 200,000 คนที่นี่พวกเขาพร้อมที่จะเสียสละตัวเองเพื่อเรา เราต้องทำภารกิจของพวกเราให้เสร็จสิ้น กลุ่มชุดคลุมขาวเริ่มการตรวจสอบสภาพแวดล้อมของสิ่งประดิษฐ์เวทมนต์ของพวกเขาและปลดปล่อยออร่าที่แตกต่างกันออกมา ตัดฉากนะครับ นี่แหละ แองเจเล่ลุกขึ้นยืนและมองไปที่รูนที่เขาเพิ่งวาดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา แสงจากรูนสีแดงเข้มขึ้นเรื่อยๆ มีกระแสวนสีแดงกำลังหมุนเหนือแท่นบูชา และเขาได้ยินเสียงวิญญาณกรีดร้อง บางอย่างทำให้อากาศเหนียว และมันเกือบจะรู้สึกเหมือนมีเลือดในอากาศ มนุษย์งูสังเกตเห็นว่าแองเจเล่ไม่ได้พยายามทำลายแท่นบูชา ดังนั้นพวกมันจึงตัดสินใจจะมุ่งมั่นกับพ่อมดที่สวมชุดเกราะและซูแมน อุโมงค์และโถงเต็มไปด้วยคลื่นพลังงานต่างๆ เบกกี้เดินไปหาแองเจเล่และถาม เจ้ากำลังทำอะไร ไม่มีอะไร แองเจเล่ยิ้มและถกแขนเสื้อขึ้น เกาะหินสลายตัวและทำให้เห็นลวดลายแมงป่อง5 ลูก มันถึงเวลาเริ่มดำเนินการ แองเจเล่แทงนิ้วไปในแขนซ้ายของเขา เขาค่อยๆดึงผิวหนังที่มีลวดลายแมงป่องออกจากแขนของเขา ที่ทางเข้าของอุโมงค์ข้างหน้า มีชายชุดคลุมขาวกำลังปลดปล่อยพลังงานน้ำแข็งและคายหนวดสีขาวออกจากปากของเขา หนวดสีขาวกำลังพยายามจับงูข้างหน้า มันไม่ได้ผล มนุษย์งูหัวเราะเยาะและทำลายหนวดน้ำแข็งด้วยแก๊สพิษ นี่เป็นเพียงส่วนย่อย และเราเป็นผู้พิทักษ์ที่อ่อนแอที่สุด พิธีอัญเชิญยังดำเนินต่อไปในส่วนย่อยอีก5 แห่ง แท่นบูชาหลักเท่านั้นที่จะทำให้พิธีกรรมเสร็จสิ้น พวกเจ้าไม่มีโอกาสชนะ มีผู้บัญชาการกองพัน3 คน และเดยุคที่กำลังปกป้องแท่นบูชาหลัก แก๊สพิษสีม่วงกำลังต่อสู้กับน้ำแข็งสีขาว มันรู้สึกเหมือนมีบาเรียล่องหนระหว่างทั้งสอง พวกเขากำลังมีปัญหากับการชนะการต่อสู้ เจ้าชาย ลอร์ดนภา และลอร์ดกระจกอยู่ที่นี่ เจ้าจะแพ้ และเจ้าจะไม่มีโอกาสพิชิตโลกของเรา ชุดคลุมตะโกน ชุดคลุมขาวตะโกนนะฮะ การเคลื่อนไหวของมิติเริ่มรุนแรงขึ้น พวกเขากำลังอัญเชิญลอร์ด มนุษย์งูจับดาบขนาดใหญ่ในมือและพุ่งไปที่ชายชุดขาวด้วยความเร็วสูงสุด ตัดฉากอีกรอบนะครับ ดินแดนความฝันบนที่ราบสีแดง หินบนที่ราบเริ่มร้อนมากขึ้น สิ่งมีชีวิตรูปมนุษย์นับไม่ถ้วนค่อยๆลุกขึ้นยืนจากพื้นดิน บางสิ่งมีชีวิตมีปีกสีดำบนหลังของพวกมัน พวกมันบินไปในท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว หลายนาทีต่อมาก็มีสิ่งมีชีวิตก็ปกคลุมไปทั้งแผ่นดิน และมีเต็มอยู่บนท้องฟ้า ไปเดี๋ยวนี้ มีเสียงดังก้องในอากาศ ไปเดี๋ยวนี้ลูกของข้า รอยแตกนับไม่ถ้วนปรากฏบนพื้นดิน พวกมันเหมือนดวงตาที่กำลังกระพริบ สิ่งมีชีวิตตะโกนและกระโดดไปที่รอยแยกอย่างรวดเร็ว ตัดจบไปนะครับผมกับตอนที่5แต่ลิ้นพันบ่อยมากนะครับไม่รู้เป็นอะไร ปกติถ้าลิ้นพันเยอะผมจะไม่อัดเลยนะครับเพราะมันจะพันทั้งคลิปนะแล้วคลิปมันจะไปแปะ แต่ถ้าไม่อัดก็จะไม่มีคนลงนะครับ ก็บอกได้นะครับว่า อยากรอดูแบบคลิปดีๆไปเลย หรือจะฟังอย่างนี้ก็พอได้นะครับ ถ้าฟังอย่างนี้ได้ก็เดี๋ยวผมจัดให้เรื่อยๆแหละ เพราะไหนที่ผมอัดจะลิ้นพันเนี่ยมันจะลิ้นพันทั้งวันเลยนะครับ ก็อันนี้ลองดูนะครับว่าตัดแล้วมันจะเป็นยังไงดีขึ้นไหมถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็ครับบายแล้วก็ถ้าค้างก็พิมพ์บอกได้นะเดี๋ยวอาจจะลงต่อให้เพราะ คลิปนี้น่าจะดองไปพักหนึ่งอยู่นะครับช่วงนี้อาจช่วงนี้หยุดนะครับก็หยุด น่าจะได้ไอ้สัก 2-3 คลิปอยู่นะ ขอบคุณที่รับชมฟังกันมาครับช่วงนี้อากาศเริ่มไม่ร้อนมากแล้ว ก็อยากจัดคลิปไว้เยอะๆนะครับเดี๋ยวจะ งานยุ่งมันจะไม่มีเวลาอัดนะครับผมก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบาย ถ้าไม่ชอบตรงไหนก็บอกได้นะครับก็ จะพยายามปรับปรุงนะแค่นี้แหละไปครับบาย รอไม่ครบ13 นาที คุยยัง คุยแล้วแหละไป